Go สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับตะกี้ไหมคะวันนี้จะมา เข้า GG ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง พูดถูกเสมอพูดถูกเสมอ แล้วเลยอิสตุมารันเดพุตารันเดพุตารันเดียว3 2 1อ้าว1หาย สิมิจะมิกฟาเดโอ้ย บักแต่เข้าได้เป็นไงล่ะกู off n off มาพอดีเลย ดำผู้ชกอลิสโตน มาได้ไงอ่ะเฮ้ย อ๋อจุดจุดจุดตรงนี้มีอะไรไหม is มันลง เราลงที่จะแพ็กนะ เฮ้ยตรงนี้เหรอแล้วเหล็กล่ะ เหล็กไหลเหล็กไหลเหล็กไหลตรงไหน เหล็กตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยนี่เหรอ กดดิกดดิ พ่อง เฮ้ยกลุ่มนั้นมันตกค้าเปล่าวะ เอาดิสัก วาง ก็จะเด้งมา โอ้ยเอาไม้มาตีคนก็ได้วะ แปดเอาอะไรดี ออก เอาอะไรดี เกาะไม่เอา บล็อกเท่าไหร่ อ่ะ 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 เอามาให้หมดเลย พอ แม่ ก็ทับมา นี่ใครกูเอาไงดีกูไม่เห็นใครเลยมัน อ๋อ คิดว่าตรงนู้น มันเป็นใยแมงมุมใช่ไหมนี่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  เอามันลงใส่ฟีฟีฟ้า ฟีฮามี เรือเนี่ยนี่เรือมึงใช่ไหมเนี่ยเรือโคตรเทียม คุยโอ้ทีนทีเอ็นทีที เล็กเอ็กทีโซอะไร กูมีไม้เนี่ยนะ กูมีไม้กูมีไม้กูมีแต่ มึงมีแต่ไม้ดิ นั่นนั่นนั่นนะ ทำไมกูบักอยู่คนเดียว ไอเชี่ยกูเกลียดการบักคือ
ย่าไปดูนอนจะไปดู ละครละแคน
ปิบปิบ
ไป
เอ้ยตกชีพ
กุญแจ
เออกูจมตาย คิดเอ้ยเกลียดกันบัก ตายดีกว่าโอ้โอ้ บักเชี่ยเลยเนี่ยไป
หัวเปียกกันนะตอนน้ำสกปรกกันนะ สระผมเมื่อเช้านะ
เอ้ยไส้กรอกกันเนี่ย
แมลงวันเข้าบ้านเห็นไหมอีหมาไอ้เจมนี่แม่
ที่ตกฟรี โอ้โหกูได้คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
มีกระเป๋านักเรียนมาแล้วอยู่อย่างนี้เหรอ
นักเรียนนักเรียนไม่ใช่นักเรียน นักเรียน
เรียน
เรียน
เกียง
มีละครเหรอป่ะเนี่ย เออมีตั้งเยอะ โอ้โห my god สีได้มันเข้าตัวแล้วมันหายไปหมดเลย Let's move มูชาก เดี๋ยว โดนไม้ตายหรอก โอ้โห my god เราอยู่ทำงาน เดี๋ยวปลอดภัยปลอดภัย จิมิกมิกมิกจะฟ้า เล็กอยู่ไหนกันนะเฮ้ยกูเห็นอะไรเฮ้ยเจ๊นั่นอะไร เมื่อกี้นั่นอะไรนะนั่นนะคนนั้นน่ะ ที่ลูกบอกอยู่นะเออน่าอะไรน่ะ มาทำห้อง ไม่ ชีพแบง ก็ยอมพลาดตัวตายดีกว่า ไม่รู้ตำแหน่งเลยก็เล็กมันอยู่ไหน เล็กมันอยู่ไหนเล็กมันอยู่ไหน
กินข้าวไหมลูกกินข้าว กินข้าวกับไก่ ได้
นี่เฮียเอากล่องมาทำครัวเลย เช่นอะไรเนี่ย กูไม่ดาวน์โหลดอะไรทั้งนั้นไม่ ก็ไปละ จะ make it father.